ก็ขั้นตอนหลังการ บำรุงหลังการลงน้ำยาเบอร์1นะคะ พี่กุ้งจะล้างตัว P3 กับ Q-Plex ออกแค่ 70% นะคะ ทิ้งไว้บนเส้นผม เหลือประมาณ 30% นะคะ แล้วก็เราจะใช้ตัว Hair Mist ฉีดพ่นไปก่อนนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นตัวอาหารผมแล้วก็ปกป้องความร้อนจากการใช้ไดร์ใช้ตัวหนีบนะคะ ตัวนี้ฉีดพ่นเข้าไปได้เลยให้ทั่วๆเส้นผม เพื่อที่จะเป็นการปกป้องเส้นผมก่อนที่ เราจะเข้าเครื่องดัดนะคะเพื่อนๆ ก็ ในการใช้ ลมในการเป่าผม หลังจากคลายโครงสร้างนะคะ ให้เพื่อนๆใช้ลมอุ่นนะคะ ใช้อุณหภูมิ แค่อุ่นๆ แต่สามารถใช้ลมแรงได้ค่ะเพื่อนๆ ก่อนการม้วนแกนนะคะ พี่กุ้งก็จะใช้ตัว นี้นะคะ ในขวดนี้ตัว P3 ผสมน้ำเปล่า แล้วก็ผสม Q-Plex นะคะ เพื่อนๆ ใช้หยอดก่อนที่เราจะม้วนแกนนะคะ ขั้นตอนนี้เราไม่จำเป็นที่จะต้องผสมให้เขาเหนียวหนืดนะคะ เพราะเราต้องการความชุ่มชื้นจากน้ำ แล้วก็ตัวบำรุงจากตัว P3 แล้วก็ Q-Plex เข้าไปในเส้นผมขณะที่เราใช้ความร้อน ดัดล็อกลอนนะคะ อู้เรื่องอุณหภูมิมันก่อน เคสนี้นะคะ เราจะใช้อุณหภูมิอยู่ที่ 90 นะคะ 90 ประมาณ 15 นาทีนะคะ ก็หลังจากที่เราได้เข้าเครื่องเรียบร้อยนะคะ รอแกนเย็นให้สนิท แต่ถ้าลูกค้า รีบนะคะ เราสามารถถ่ายแกนได้ในกรณีที่ซ่อมผมเสียนะคะ พี่กุ้งจะใช้ตัว C2 โกรกล็อกลอนสูตรคอลลาเจนของเรานะคะ ตามปริมาณก็ตามผมของลูกค้านะคะ แล้วก็ด้วยความที่เป็นการดัดซ่อมผมเสีย พี่กุ้งจะใช้ตัว Q-Plex ไป 1 ฝานะคะ 1 ฝาถึง 2 ฝานะคะ แต่ รอบนี้พี่กุ้งจะใส่ไป 1 ฝานะคะทุกคน แบบนี้ แล้วก็ 1 2 3 พอนะคะ เคสนี้ เป็นผมเส้นค่อนข้างใหญ่นะคะ พี่กุ้งจะถ่ายแกนแล้วก็ล็อกด้วยกิ๊บล็อกลอนแบบนี้ แล้วก็ทำการโกรกได้เลยนะคะ ก็หลังจากที่เรา make sure แล้วนะคะว่าเราลงน้ำยาทั่วทุกแกนทุกช่อผมนะคะ เราก็จะทิ้งไว้ แค่ 7 นาทีนะคะ ในสูตรน้ำยาของ Create Me นะคะ แค่ 7 นาทีเท่านั้นนะคะ เพื่อนๆโกรกล็อกลอนนะคะ